ที่ไหนล่ะเนาะคุณผู้ชมครับที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตของเรานะฮะอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายแต่ต้องขอเป็นบ้านเดี่ยวสวยๆแบบที่อยู่ข้างหลังนี้ครับดูสิครับทุกหลังสวยหมดเลยอ่ะสีโทนนะฮะเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะหลังคาอะไรของบ้านเนี่ยมันเด่นชัดมากเลยทีเดียวและวันนี้ผมจะพาคุณมาอยู่ในโครงการที่ แต่เดี๋ยวก่อน ผมจะเลือกบ้านไหนดีเนี่ย แขกรับเชิญของเราอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวเรามาบอกกันว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้ไปหาเขาดีกว่าไปเดี๋ยว เอ๊ะคุณฝ้ายอยู่ไหนเนาะ คุณฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ฝ้ายอยู่โครงการชวนชื่น ไพร์ม วิลเลจบางนานะคะ โครงการที่ฝ้ายอยู่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนบางนากม 29 นะคะ ซอยเกียรติพิพัฒน์ธานีค่ะ ตัวบ้านนะคะ หลังนี้นะคะ 115 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะบ้านค่อนข้างใหญ่เลย
คุณฝ้าย ไลฟ์สดอยู่เหรอ
อ้าว คุณแอนดี้
เฮ้ย
ค่ะ พิธีกรมาจาก Home Buyer Guide มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้โห
สวัส
สวัสดีคุณฝ้าย
ดีค่ะ
ตายแล้วพิธีกรแล้วเดี๋ยวนี้นี่ไลฟ์สดอย่างนี้ประจำเลยเหรอครับ
ก็เป็นช่วง work from home ด้วยนะคะ เราก็มีการไลฟ์สดให้ลูกค้าดูด้วยค่ะ
และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆครับกับบริษัทมั่นคงครับที่จะพาคุณเนี่ยมาดูกับโครงการใหม่ล่าสุดแกะกล่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่แน่นอนค่ะ นี่เป็นโครงการใหม่ของเราเลยค่ะ
ชื่อโครงการนี้ว่า
โครงการชวนชื่น ไพร์ม วิลเลจบางนานะคะ
Yes โอเคนะครับซึ่งที่นี่เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ก็เอาที่ตั้งก่อนเลยนะคะ โครงการที่นี่นะคะ ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม 29 ค่ะคุณแอนดี้นะคะ
ครับ
ก็เข้ามาในซอยเกียรติพิพัฒน์ธานีนะคะ เข้ามานิดเดียวเองแค่กิโลกว่าๆเองนะคะ ก็ถึงตัวโครงการละ
ถูกต้อง ใกล้เพียงนิดเดียวเข้ามาเนี่ยยังไงคุณต้องเห็นนะฮะซุ้มอันใหญ่วิกบึ้มเลยนะฮะของทางโครงการเนี่ยและสีนี่คือบอกเลยว่า
ค่ะ
จำได้เลยว่านี่แหละคือชวนชื่น Prime Village บางนาจริงๆ
ค่ะ ก็ที่นี่จะเป็นแบบว่าสไตล์ Garden Home นะคะ คุณแอนดี้นะคะ แล้วก็สไตล์ Garden Home ของเราเนี่ยสวนนะคะที่เราออกแบบมาเนี่ยขนาด 2 ไร่เลยนะคะ ในพื้นที่ของสวนส่วนกลางขนาด 2 ไร่อะค่ะ ก็จะมีในเรื่องของลานนวดเท้านะคะสำหรับผู้สูงอายุให้ด้วยนะคะ
เยี่ยมครับ
มี jogging track ให้ค่ะ โดยรอบสวนสาธารณะ และสำหรับเด็กๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของสนามเด็กเล่นนะคะ ที่เสริมทักษะให้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับนี่บ้านหลังนี้ใช่ไหมเอ่ยที่คุณกำลังไลฟ์สดเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือพระเอกของเราในวันนี้ใช่ไหมฮะ
พระเอกของเรานะคะ แบบบ้านหลังนี้ชื่อแบบบ้านโบทานี่ค่ะ
โบทานี่
พื้นที่ใช้สอยค่ะ 115 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ภายในบ้านเรามีการออกแบบแบ่งฟังก์ชันอย่างลงตัวมากเลยนะคะ คุณแอนดี้
โอเคครับฟังกันมาแล้วเดี๋ยวเราไปเห็นกันแบบเต็มตากันเลยดีกว่าว่าบ้านหลังนี้ข้างในเนี่ยจะลงตัวขนาดไหนและสวยงามขนาดไหนนะครับไปคุณผู้ชมครับนี่เลยครับนี่ก็คือทางเดินเข้าอันนี้คือจอดรถ2คันได้สบายๆเลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะจอดรถได้
นะครับ
2 คันเลย
เดินเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่เลย
ด้านข้างนะคะเราจัดสวนไว้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ
ที่เมื่อกี้ไลฟ์สดกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ เราจุดตรงนี้เลย เมื่อกี้ไฟยืนตรงนี้เลยค่ะ
โอเค เอาแหละ นี่ก็คือส่วนทางเข้าของบ้าน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในค่ะ
เชิญเลยครับ มา
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับนี่ดูสิโอ้โห
เป็นไงบ้างคะสวยไหมคะต้องบอกคุณแอนดี้นะคะว่าแบบบ้านแบบนี้นะคะที่เรามีความโปร่งโล่งตรงนี้คือรองรับลูกค้านะคะที่แบบว่ากำลังเริ่มต้นมีครอบครัวด้วยค่ะ
สตาร์ทใช่ไหมสตาร์ท
ใช่แล้วค่ะค่ะแล้วก็ในส่วนของตัว living ตรงนี้นะคะคุณแอนดี้ดูเลยว่าตัวหน้าต่างของเราเนี่ยค่อนข้างโปร่งนะคะแล้วก็เน้นเป็นบานใหญ่ด้วยค่ะ
ใช่ ก็สังเกตได้เลยว่ามีอยู่รอบบ้านเลย
ค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะหลังนี้115ตารางเมตรแต่ที่คุณแอนดี้ดูโต๊ะรับประทานอาหารนะคะวางได้ 6ที่นั่งเลยนะคะ
ครับ สบายๆเลย
ค่ะแล้วก็ข้างบนเนี่ยมี3ห้องนอนนะคะค่ะแล้วก็ตัวบ้านก็คือ2ห้องน้ำค่ะฟังก์ชันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลงตัวมากค่ะ
Floor to ceiling เท่าไหร่ฮะ
ก็อยู่ที่2เมตร60ค่ะ
อ๋อ2เมตร60โหค่อนข้างที่จะเป็นบ้านที่ start family ให้กับพวกคุณได้เลยนะคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โหอยู่ได้อย่างสบายมากๆ
ค่ะ อันนี้จะเป็นมุมที่เราทำเป็นแผนที่ตกแต่งให้ลูกค้าดูนะคะค่ะมีสเปซไว้ให้
ว่าให้รู้ว่าสเปซตรงนี้ก็ยังมี
ใช่แล้ว
พอที่จะให้คุณอยากจะตกแต่งใส่ตู้อะไรก็ได้ทำไม่มีปัญหา
ได้ตามสบายเลยค่ะค่ะ
นะครับถัดมาครับ
ขวามือนะคะนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะเรากั้นเป็นสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะให้เลยค่ะเรียบร้อยบานสไลด์ให้ค่ะ
อันนี้ให้เลยปะครับ บานสไลด์นี้ให้ นะครับผมเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
เข้าสู่ในครัวนี้
ในครัวนี้นะคะก็จะเป็น layout plan ที่เป็นหน้ากว้างนะคะจะเป็นตอนยาวแบบนี้เลยค่ะ ก็จุดตรงนี้นะคะเราก็จะเตรียมในเรื่องของเครื่องซักผ้าวางไว้ให้นะคะแล้วคุณแอนดี้ก็สามารถเดินออกตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อนี่โรงจอดรถอยู่นี่
ใช่ค่ะ
เดินเข้ามาก็มีส่วนด้านข้างอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ๋อเข้าใจแล้วก็จะไม่ต้องเดินเข้าผ่าน
ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องอ้อมตัวบ้านค่ะ
ห้องรับแขก โอเคเข้าใจแล้ว
ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะก็จะมีสุขภัณฑ์ของที่นี่จะใช้เป็น American Standard นะคะ
เยี่ยมครับ
ค่ะก็ตรงนี้จะมีในส่วนของฝักบัวแล้วก็เตรียมตำแหน่งติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะคะดูตรงนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้นะฮะก็มีช่องวางพวกแชมพูนะฮะ
ใช่ค่ะ
สบู่อะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็มีก๊อกด้านล่างด้วยนี่ดีมาก
ค่ะ ก็เอาไว้ชำระล้างได้
ถูกเพราะว่าห้องน้ำต้องคลีนนะครับต้องสะอาดไม่งั้นเชื้อโรคนี่โอ้โหอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีกระจกที่สามารถระบายอากาศได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้คือได้อย่างนี้กระจกบานใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ระบายอากาศ ค่ะใช่ค่ะ ได้บานเต็มแบบนี้เลยค่ะ
โอเคกระบงกระเบื้องสวยนะเลือกดูดีนะครับดูเป็นมีความ
ค่ะ
modernize ดี
ค่ะ
นะครับไปขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของชั้นบนนะคะคุณแอนดี้แล้วก็บันไดของเรานะคะงานโครงสร้างจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
ครับ โอ้
นะคะเดินขึ้นมานี่คือแข็งแรงแล้วเราจากบันไดอะค่ะที่คุณแอนดี้เดินขึ้นมาเนี่ยคือตั้งแต่ชั้นล่างถึงชั้นบนเลย
แข็งแรงมาก เยี่ยมเลย
ค่ะ
นี่เลยครับ Master Bedroom ของเราครับ
ค่ะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ
ว้าว
คุณแอนดี้ก็จะเห็นว่าตัวหน้าต่างนะคะช่องแสงที่เป็นบานค่อนข้างใหญ่เต็มพื้นที่เลยค่ะนะคะ
ครับ
ก็สามารถวางคอมเพรสเซอร์แอร์ได้ หรือว่าคุณแอนดี้จะเดินออกมารับบรรยากาศก็ได้ค่ะ
โหนี่ได้บรรยากาศจริงๆเลยนะคุณผู้ชมดูสิรอบๆนี่เป็นสวนหมดเลยอ่ะ อ่ะแน่นอนครับสิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็น queen นะ เป็น king size เลยนะครับที่ดูพื้นที่ข้างๆดิ
คุณแอนดี้จะเห็นเลยว่าเรามีช่องแสงหัวมุมเตียงทั้งสองฝั่งด้วยนะคะเป็นการรับแสงเข้ามาด้วยนะคะ
ดีมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังบ้านดีกว่าโอ้โหข้างหลังนี่ใหญ่มากคืออะไรฮะ
ด้านหลังนะคะจะเป็นในมุมที่ทำเป็น walk-in closet ให้ค่ะ ก็คือบ้านมาตรฐานก็คือจะโล่งนะคะ นี่เรากั้นให้ดูนะคะค่ะ
อ๋อ ก็ดีนะเพราะอย่างที่คุณบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นบ้านจริงๆเนี่ยก็คือตรงนี้โล่งหมดเลยเป็นห้องหนึ่งแต่คุณเสริมเติมตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ค่ะกั้นเป็นสัดส่วนให้เห็นชัดเจนนะคะค่ะแล้วขวามือเนี่ยคือเราบิวตู้นะคะที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ
ทำให้ ดีมากเลย
ก็สำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ใส่ชั้นบนเก็บพวกปลอกหมอนได้นะคะค่ะ
เลิศนะฮะชอบตู้เสื้อผ้าแบบนี้จังเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วก็มุมนี้คุณแอนดี้สามารถเดินเข้าห้องน้ำห้องนอน
อ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะเชื่อมกันได้เลยค่ะ
อ่ะโอเค งั้นหมายความว่าห้องน้ำนี้ก็คือสามารถเข้าได้สองทาง
เข้าได้2ทางค่ะค่ะ
โอเค
ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ก็ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมกันระหว่างทั้ง2ห้องค่ะ
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วก็คือคุณสามารถเข้าจากด้านนอกก็ได้
ค่ะ
หรือใครที่อยู่ในห้องนอนนี้ใครเป็นเจ้าของเนี่ยก็สามารถเข้าจากห้องตัวเองได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ล็อกปุ๊บ
ค่ะ
แบบนี้
ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างกว้างกว่าชั้นล่างนะคะ แต่ว่าเราก็แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้นะคะ
ชัดเจนครับผม
ค่ะ สุขภัณฑ์ก็เป็น American Standard เหมือนกันค่ะ
เยี่ยมเลยทีเดียวเวลาเราจะออกก็ออกจาก
ได้เลยค่ะ
นี่ได้เลยก็คือเป็นห้องน้ำเดียวที่สามารถแชร์ได้อีก2ห้องก็เป็น3
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคคราวนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าอีก2ห้องนั้นเป็นยังไงครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่2นะคะ ก็สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้นะคะ แต่ว่าอันนี้บ้านตัวอย่างเราวางที่
ได้
3.5 ฟุตไว้
ครับผมเข้าใจได้ครับ
ค่ะ ก็ยังเป็นในเรื่องของช่องแสงนะคะ บานหน้าต่างบานเต็มเหมือนกัน
โอเคเลย
ค่ะ
นะครับตู้เสื้อผ้าก็ยัง เนี่ย
สามารถบิวได้สูงกว่านี้อีก
มิดฝ้าได้เลยอันนี้ข้างบนเท่าข้างล่างด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
floor to ceiling
เท่ากันค่ะ
2.6
2.6 เท่ากันค่ะ
โอเคนะฮะนี่โต๊ะเขียนหนังสือลูกชายนะฮะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องเด็กผู้หญิงนะคะ
นะสไปซี่หน่อยฮะ
ค่ะ
ออกหวานหวาน
ก็ เตียง 3 ฟุตนะคะกำลังสบายๆค่ะ
นี่ดูสิคุณผู้ชมครับอบอุ่นไหมล่ะดูสิ
ก็หรือไม่คุณแอนดี้ใช้ตู้เสื้อผ้านะคะ ที่สูงกว่านี้ก็ได้ บิวสูงได้เหมือน
ได้เลยที่บอกว่ามันกำลังน่ารักลงตัวมากนี่จะบอกคนออกแบบคุณเก่งมากเลยนะ
ค่ะ
คือทำแล้ว
ก็เราเน้นให้แบบฟังก์ชันที่เป็นเด็กเล็กๆ ดูสดใส
ด้วยความที่ชวนชื่นเนี่ยมาทีไรเนี่ยไม่ได้แบบมาเป็นแบบพื้นที่ 10-20 ไร่
ค่ะ
คราวนี้มีทั้งหมดกี่ไร่เนี่ย
ที่นี่มีทั้งหมด 63 ไร่นะคะ
63 ไร่
ค่ะแล้วก็มีทั้งหมด 293 ยูนิตนะคะก็แต่ว่าเราแบ่งเป็นสัดส่วนค่ะทั้งโครงการเลยนะคะ
ยังไงเอ่ย
ก็ในส่วนของแบบบ้านที่นี่นะคะก็จะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะแบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบโบทานี่ค่ะนะคะก็คือแบบบ้านที่เรานั่งอยู่เนี่ยแหละค่ะคุณแอนดี้นะคะก็คือ
ครับ นี่แหละ
115 ตารางเมตรนะคะฟังก์ชันบ้าน
ครับ
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ
นะฮะไซส์เล็กสุดนะครับแต่ไม่เล็กอย่างที่คิดนะครับ
ค่ะ
มาถึงแบบที่2ครับ
แบบที่2ค่ะแบบบ้านโบทานิกนะคะพื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตรนะคะฟังก์ชันบ้านก็ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะหลังนี้ก็คือรองรับกลุ่มสำหรับที่ต้องการฟังก์ชันห้องนอนที่ 4 เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับผมโอ้โหและแบบที่3
ก็จะเป็นแบบโบทานิก้านะคะแบบโบทานิก้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอย 168 ตารางเมตรนะคะก็อันนี้ก็จะเริ่มขยับขยายขึ้นมานิดนึงละนะคะก็จะเป็น
โอ้ ครับ
4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะก็ในส่วนของชั้นล่างนะคะก็จะมีห้องนอนเตรียมไว้ให้
ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นกึ่งห้องนอนอเนกประสงค์อ่ะ
ค่ะก็แยกฟังก์ชันสัดส่วนให้เรียบร้อยนะคะค่ะตัวสุดท้ายหลังใหญ่สุดเลยของเรานะคะแบบ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
botanical นะคะแบบ botanical เนี่ยจะเป็นพื้นที่ใช้สอย 179 ตารางเมตร
โอ้โหใหญ่มากมายเลยคันนี้
ใหญ่แล้วก็ 4 ห้องนอนแต่ 4 ห้องน้ำในส่วนข้างบนเรามีในส่วนของฟังก์ชันที่เป็น living room ให้นะคะ
ครับ
ก็ถือว่าอันนี้เป็นครอบครัวที่ใหญ่เพิ่มขึ้นแต่ว่าแบบบ้านแบบนี้เนี่ยเราจะมีเฉพาะหน้าสวนเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
โบทานี่โบทานิก
โบทานิก้า
โบทานิก้าและ
botanical
โบทานิคอลนะครับคุณผู้ชมครับจำกันได้ไหมจำไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสเข้ามาเดี๋ยวเราจะมีโบรชัวร์ให้
ค่ะ
นะครับผมและส่วนตอนนี้เป็นไงฮะสร้างไปถึงไหนกันแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังเปิดขายเฟส 2 แล้วนะคะก็จะเป็นบ้านที่พร้อมโอนนะคะประมาณช่วงกันยานี้เลยค่ะ
ครับ
นะคะก็ลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้นะคะ
แต่ต้องถามก่อนว่าเอ๊ะตอนที่เข้ามาเนี่ยเราเห็นลูกบ้านมากันย้ายกันมาอยู่เยอะแล้วนี่
ก็เฟสแรกค่ะเราขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้คือเรากำลังจะเปิดขายเฟส
อ๋อ
2 นะคะก็จะประมาณที่ช่วงกันยานี้เลยนะคะก็ลูกค้าสามารถเข้าอยู่ได้ค่ะ
โอเค และคราวนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับหลายคนบอกโหเห็นบ้านแล้วชอบต้องชอบอยู่แล้วแหละแหมมั่นคงจัดให้ขนาดนี้แต่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาเริ่มต้นของที่นี่ล่ะ
ราคาเริ่มต้นของที่นี่นะคะก็อยู่ที่ 3,990,000 นะคะค่ะก็จะเป็นตัวเริ่มต้นตัวเล็กที่เรานั่งนี่เลยค่ะ
สวยเลยนะ 3.99
ค่ะ
นะตรงๆโปรโมชั่นช่วงนี้เป็นไง
ก็โปรโมชั่นนะคะเราจะมีฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนให้นะคะ
โอเค
ก็ประหยัดไปได้เป็นแสนเลยค่ะคุณแอนดี้นะคะจะมีในส่วนของค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะค่าจดจำนองค่ะ
อืม อืม
ค่าบริการสาธารณะ3ปีนะคะแล้วก็ค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟให้นะคะแต่ลูกค้าพิเศษถ้าลูกค้า
ครับ
ดูสื่อมาจาก Home Buyer Guide นะคะ ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทให้ด้วยค่ะ
Yes 10,000 บาทแล้วนะคุณผู้ชมครับเซฟเข้าไปในกระเป๋าตัวเองได้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดีมากเลย จะขออะไรได้อีกเนาะ
แต่จะต้องจองช่วงกันยานี้นะคะ
อ๋อโอเค30 กันยานะคุณผู้ชมครับอย่าเลยนะเลยไม่ได้เลยนะฮะต้องอยู่ในช่วงระหว่างเดือนกันยานี้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคนะฮะ ก่อนจะจากกันไปครับผมเชื่อว่าไฟมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายซะหน่อยมา
ก็ฝากในเรื่องของจุดเด่นนะคะ ก็โครงการของเรานะคะ ในเรื่องของระบบงานก่อสร้างนะคะ ก็จะเป็นระบบ conventional นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเรายังก่อด้วยอิฐแดงอยู่นะคะในเรื่องของความแข็งแรงของตัวบ้านนะคะ
ดีมาก
แล้วก็
จะเคาะจะตอกอะไร
สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หมดเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ
ได้หมด ครับ
ก็คือตัวบ้านเนี่ยจะมีในเรื่องของระบบสัญญาณกันขโมยให้ที่เราให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ
โอ้ดีมาก
แล้วตัวของโครงการเองเนี่ยก็จะมีกล้อง CCTV โดยรอบให้นะคะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ แยกช่องในส่วนของผู้ติดต่อกับลูกบ้านให้ค่ะ
เยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็นนะอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆอยากให้คุณมาดูกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อกี้ผมก็ได้บอกไปแล้วว่าโอ้โหเขาเรียกว่า
ค่ะ
advantage ของที่นี่บางนาสุวรรณภูมิเนี่ยมันดีขนาดไหนและถ้าคุณมีบ้านอยู่แถวนี้ล่ะโอ้โหทำเลทองขนาดนี้เชื่อได้เลยว่าเหมาะแก่การลงทุนมากๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณฝ้ายมากๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ